อย่านะ
เฮ้ยอยู่ในปาก
โอ้ โอ้ นั่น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 
เมื่อคืนตัวอย่างนี้แหละ
โอ้ ใหญ่ไหม อย่านะอย่านะ บอกแล้วมันต้องมี แน่นตุบเลย
ดูไซส์ท่านผู้ชม ฝ่ามือชัดๆ แล้วไงอ่ะกระเด้งไหมอ่ะ มะขามเทศพันธุ์สีแดงนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยๆนะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พามากู้เบ็ดนะครับ ลงไว้เมื่อวานเหมือนเดิม อันนี้ก็เหยื่อไส้เดือนนะครับ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะได้ไหม จะมีตัวปลาอะไรบ้าง ชุดไส้เดือนของเรา ครับตัวแรก ไม่ได้เอาครีมมาด้วย เฮ้ยขนเหลืองเดินว่ะ ขนเหลืองเดินเว้ย น้ำขึ้น แต้ม ปลาขนเหลืองของเรา ก็ โอเคไปดูตัวสองครับเอาหางเกี่ยวอีกอันนึงให้หน่อยวาด ตัวสองของเรา ปลานี้เป็นปลา ที่อันตรายที่สุด สำหรับผม อันตรายมากๆขอผ้าหน่อยนี่นะ ไม่ใช่จับผ้ากระเด้งใส่มืออีก นั่นแน่ รอด รอดจนได้ มาอีกตัวแล้วครับขยงขยง ขยง หน้าแล้งปลาน้อยหน่อย ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ ปลาแดงกลืน เห็นไหมกลืนไปอ่ะ เหลือติดเดียว เอาแล้ว เอาแล้วเหลือติดเดียว
เฮ้ย
ตัวนี้ได้
โอ้
นั่นขาดพอดี
หลุดพอดีเลย
ขาด ดูที่ไหน
โอ
เห็นไหม้ บอกแล้วมันขาด
เมื่อกี้ก็
ดีนะขึ้นได้
ยกแล้วก็หลุด
ขาดพอดี เห็นไหมบอกแล้วว่ามัน สายนี่มันไม่ดีเลย กัดขาดเลยปลาเนี่ย ดีนะเขาขึ้นมาได้ขาด ขาด แล้วก็ยังขึ้นไม่ได้นี่ฮาเลย เสียดายเกือบเสียดายเกือบเสียดาย
หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง กำลังจะถึงมือเลย
ดึงอย่างนี้ อาจจะเป็นมันอีกตัวหนึ่ง
อยู่ท้ายนู่นเลย
ไปไหนแล้วอะ
เออ
ขาดแล้วบ้าง
เมื่อกี้ยังอยู่เลยตอนยกขึ้น
ไม่แน่อยู่นี่แหละแต่มันนอนนิ่งๆดูก่อนลุ้นไปก่อน ลุ้นไปก่อนลุ้นไปก่อน อย่าเพิ่งหนีไปไหน
เอาไม่มีอยู่จริงๆนะนี่
มันไปแล้ว เนี่ยมันมาพันถุง แล้วก็ไปแล้ว
เอาน้ำขึ้นมาทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร น้ำเงิน นี่ไหน เฮ้ยมันกินดีไปเดี๋ยวต้องทำอุปกรณ์มาล่ามัน
โอ้ยจะถึงอยู่นี่แล้วไปซะละ
ผมไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นแหละตัวที่ติดถุงนี่
แต่มันอยู่ท้ายเลยนะเมื่อกี้
อยู่ติดถุงเนี่ยตัวถุงนี่โอ้โหเนี่ยกินผิวน้ำนี่เลยตัวนี้เส้นนี้ไม่ถ่วง เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จคืนนี้ยังกินอยู่คืนนี้ไม่แน่อาจจะมาลง หรือว่ามันยังกินอยู่ ใครกินส้มโอบ้าง
<laughs>
แมวนะ
ไม่
โอเค ดูอีกเส้นหนึ่ง น้ำเงิน น้ำเงินตัวเป็นโลอ่ะ ไอตัวนี้มันถ่วงอยู่ผิวน้ำ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวขาดอีก
ขาดอีก ไม่ได้หรอก ตัวยังใหญ่
จุดเติม
เฮ้ยตัวนี้กินนอกปาก
โอ้ นั่นติดใต้เรือไปซะละ
ตัวนี้กินนอกปาก แต่ไม่มีสวิงมา
อืม อย่านะ
เฮ้ยอยู่ในปาก
โอ้ โอ้ นั่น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 
เมื่อ คืนตัวอย่างนี้แหละ
อือหือ
เมื่อคืนตัวอย่างนี้แหละขาด โอ้ยเจ๋วเลยเอาละเดี๋ยวจะทำอุปกรณ์มา เนี่ยครับปลาน้ำเงินนะครับตัวนี้ไซส์เป็นโลนะตัวนี้ได้ หลายตังค์เลยเนี่ย
อืม
เจอแล้ว ปลาน้ำเงินใหญ่ นี่ครับ น้ำเงินใหญ่นะ แจ๋วๆครับผมฮะ แกะออกครับ โทษที
โอ้โอ้โอ้
ดีนะตัวนี้มันต
เอิอ
ดนอก
หลุดสองสามตัวได้แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
แต่ถ้ามันกลืนสายไปเนี่ยจบนี่ก็เกือบแล้วเนี่ย
อืม
เห็นไหม
เออเกือบขาด
เกือบขาดฟันมันคม เฮ้ยตัวนี้ก็โลกว่าเนี่ย <coughs> เหมือนว่าพอมันมีตัวชุมอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวสร้างอุปกรณ์มา <coughs> จัดการ เดี๋ยว เพราะว่าสายมันโยงผิวน้ำ โอ้โหตัว ฮอตฮอตฮอต อีกสักตัวสองตัวเถอะ เนาะปลานี่
ปลาอยู่ โอ้ ใหญ่ไหม อย่านะอย่านะ อืม บอกแล้วมันต้องมี
แล้วมันต้องมี
เส้นสุดท้ายเส้นท้ายสุด
ยัง
เออกะ โอ้ อืมอืม
พอมีตัวนะ ไม่ติดนะครับ มีตัวครับผมกดไซโล
กว่า
ใช่
โอ้
โลกว่า ก็ว่าทำไมมันดึงเข้าป่า เดี๋ยวอยู่ยังพอมีแต้มไว้ แจ๋ว โอเคลุ้นกันต่อไปครับ สวยๆเลยวันนี้ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่พอหมานอยู่ ทวง
ลูกทวง
ปลาอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
นู่นปลาอยู่ข้างหน้า มีเม็ดหน่อยๆ
อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวจะแกะลูกชวงก่อน เอ้ยวันนี้หมานเลย กะว่าจะไม่ลงก็ได้เย็นนี้ได้คงมาลงอีกมั้ง นั่นเลย กะว่าจะไปเปลี่ยนสายไปหาอย่างอื่น
ดูข้างหน้า
ไอ้กดอย่างเงี้ยไอ้กด
มีอยู่นะ
ยุบๆอย่างเงี้ยไอ้กด
เออ
พอมีไซส์อยู่นะ อย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าอุ้ยไอเฮง
ไอ้เฮงโดดน้ำ
ตัวเบลเลอร์เลย ตัวลงปลาเย็นกลางวันไปตกปลาหมอ <laughs>
ตาย ใช่เหรอปลาไอ้เฮงหรือปลามันตี
เอา
ไอ้กด
ไม่รู้ดิ
เจ็บๆอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ก่อนเถอะ
ไอ้กด ไซส์ไหนวะ ไซส์ไหนเฮ้ยไม่ใช่ไอ้กด
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
ไอ้กดปลาแกะ
โอ้โห
ตะภาคไซโล
ตัวตุบตับ
มันจะกระเด้งลงน้ำมาทีนี้ โอ้โลกว่า
เดี๋ยวลื่นนะ อือหือแน่นตุบเลย
ดูไซส์ท่านผู้ชม ฝ่ามือชัดๆ แล้วไงอ่ะกระเด้งไหมอ่ะ เดี๋ยวเราตะครุบมันไว้นะ
อืม
ตัวนี้ สุดยอดเลย อ้วนบุ๊บเลย สงสัยจะมีไข่ ไป ต่อ เกือบหมดแล้ว นี่ครับลูกเยอะเลย นี่ครับดู มะขามเทศพันธุ์สีแดงนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆนะ อร่อยไหมขอชิมหน่อย ก็เมื่อเห็นคนแก่เขาเก็บอยู่นะครับก็เลย แวะมากินดู นี่ครับลูกแดงๆเลย มีมดด้วย
เอาแปะตาดิ
อร่อย ไม่แปะทำไม อร่อยอร่อยอร่อย
เอาเม็ดแปะตาหน่อย
ไม่ทำอ่ะ มันไม่ใช่เด็ก
<laughs> พอเด็กๆเล่นกันเลย
อ่ะแล้วลองชิมดู มันหวานไหมมันอร่อยไหม เนี่ยเด็ด นี่
หวาน
หวานมัน อร่อยด้วย พอมีเยอะอยู่ ดีเหลือบมาเห็นนะครับ เยอะอยู่ แต่พอแล้วแหละไม่เอาไปเยอะ จากต้นเลย จากต้น หอมหวานๆอร่อย หวาน คิดว่าลูกไม่ค่อยสุกจะไม่หวาน ถึงว่าเห็นเขามาสอยกันจัง อร่อยนี่เอง
อืม พอแล้ว
พอแล้วเนาะแต่มันมีอีกเยอะนะ
อืม
ไปปล่อยมัน อ่ะเรามาดูปลาของเรา นี่ครับ โอ้ยถือว่าแจ๋วนะปลาน้ำเงินตัวนี้ประมาณ2 โลกว่าๆนะ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ไอ้กดก็ไซส์โล แล้วตะภาคก็ไซส์โล อ่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม ก็สวัสดีครับเหยื่อเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ